เด็กๆรวมพล มาแล้ว อ้าวมาห้าคนวันนี้มีใครมาบ้างครับเริ่มจาก
แมทธิวมาครับ
แมทธิวมา
บีมาครับ
บีมก็มา
แอมมี่มาค่ะ
แอมมี่มาค่ะ
มาลีมาค่ะ
มาลีนมา
บอยมาครับ
เฟยเฟยมาครับวันนี้เราจะมาเล่นกันเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเล่นอะไรเนี่ยพี่แจ็คไรเดอร์ไม่รู้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องถามจากคุณลุงมืดแน่ว่าแต่พวกเราพร้อมเล่นหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอลุงมืดดีกว่านะครับคุณลุงมืดครับคุณลุงมื
มาแล
ด้
วมาแล้วตื่นแล้วโอ
โอ้โห โอ้โห้คุณลุงมืดสวัสดีครับเอาเด็กๆสวัสดีคุณลุงมืดหน่อย
ยสวัสดี สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนลูกสวัสดีจ้าแหม
นี่ นี่เสียงคุณลุงมืดคนเดียวนี่ชนะพวกเราทุกเสียงเลยครับโอ้คุณลุงมืดก่อนที่จะเล่นเนี่ยผมอยากแนะนำคนนี้ก่อนเลยครับน้องเป้ยเป้ย
<laughs> เป้ยเป้ย
ผ่านการบวชมาเรียบร้อย
โอ
นี่เป็นอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมรุ่น
้
สาม
รุ่นที่สามครับ
รุ่นสามอ๋อ
เป้ยเป้ยครับก่อนที่จะเข้าโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมบวชเสร็จแล้วแล้วลาสิกขาเรารู้สึกไหมฮะว่าตัวเองเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เออก็เรียนเก่งขึ้นครับ
น่าจะมาจากอะไรการเรียนเก่งขึ้นของเราเป็นเพราะเรามีอะไรขึ้น
เออมีสติครับ
มีสติขึ้น
ครับครับ
<laughs> วันนี้มาเจอคุณลุงมืดคุณลุงมืดครับ
อ่ะ ครับผม
วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีครับ
แหมมาถึงสนามกว้างๆลานๆแบบนี้แล้วการละเล่นที่มันสนุกสนานแล้วก็เราเรียกกันว่าการเล่น ดีดลูกแก้ว
อุ้ย
<laughs>
การเล่นดีดลูกแก้วนี่มันจะต้องมีหลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันมีอุปกรณ์
มันมีอุปกรณ์
อุปกรณ์การแสดงอย่างแรกเลยก็คือลูกแก้วนั่นแหละครับ
อ่า
อีกประการหนึ่งคืออุปกรณ์คือหลุม
หลุม
ที่จะต้องขุด
แต่จะมีวิธีแก้มีวิธีในการเล่นยังไงให้ชนะคนอื่น
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันดีไหม
อ่าไป
อ่าพร้อมไหมทุกคน
พร้อมค่ะ
อ้าวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาหลุมเล่นลูกแก้วกันดีกว่า
ไปดูแล้วไปเล่นด้วยกันเลยจะจะ
ไปเล ย
แล้วก็เล่นก็มีการต้องมีการแข่งขันกันก็คือแต่แรกมีการเขาเรียกขึ้นต้นก่อน
ขึ้นต้น
ขึ้นต้นก็ต้องมีการไปยืนขีดเส้นแล้วก็โยนลูกแก้วของตัวเองให้เข้ามาใกล้หลุมที่สุด
สมมุติครูมืดครับอันนี้เป็นเส้นครับ
อ่ะสมมติอ่ะเราโยนก็อาจจะไกลกันนี่อีกเยอะก็ได้ก็โยนคนหนึ่งก็โยนแต่ละคนก็มีลูกแก้วของตัวเองแล้ว
อ่า อ่าอ่าโยน มีลูกแก้วของตัวเองอ่า
ก็โยนเข้าไปให้ใกล้หลุมที่สุดแล้วต่อไปก็คือลูกแก้วของแต่ละคนนี้ใครที่ใกล้หลุมที่สุดก็จะต้องเป็นคนเริ่มต้นเล่นก่อนเป็นผู้ชนะ
อ่า
ก็จะมีการเล่นตั้งแต่มันมีหลายอย่างก็เล่นเล่นกินตัวเลยก็ได้
อืม
หรือจะเล่นเป็นหลุมหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมสี่แล้วแต่กำหนดกันใครครบหลุมที่นั่นก่อนก็จะเป็นผู้ชนะแต่ทุกคนต้อง
อืม อืม
เฝ้าอยู่ที่ปากหลุมนี้
อ่
คนที่ไกลกว่าพวกเราเข้าไปแล้วเราสามารถที่จะยิงลูกคนอื่นให้ออกไปไกลๆได้โดยต้องจดนิ้วโป้งอยู่ที่ปากหลุม
โอ้โห
แล้วก็ใช้นิ้วกลางเท่านั้นดีดให้คนอื่นเขาออกไป ถ้าอย่างนี้เราอย่างนี้เราพลาด
ว้าย อุ้ย
เราไปไกลกับเราไปกับเขาเราต้องกลับมาที่หลุมให้ได้โดยให้เข้าไปที่หลุมให้ได้ลงลงให้ให้ลงไปในหลุมถ้าไม่ลงเราใกล้
เราไปไกลกว่า
หมดไม่ลงแล้วคนอื่นเขามีสิทธิ์ที่จะต่อไปเขาก็จะลงหลุมแล้วเขาก็จะยิงเราให้ออกไป
อ๋อ
นะ ลักษณะนี้
แล้วเราจะชนะกันตรงไหนครับผม
ก็เมื่อเรายิงเขาออกไปแล้วเราต้องเฝ้าปากหลุมไว้ให้คนอื่นเขายิงเราออกไปหรือให้คนอื่นเขาเข้าหลุมได้แล้วเขาก็ยิงเราออกไปเมื่อไม่คนอื่นเขาทำไม่ได้เขาหนีออกไปเราก็เป็นหลุมที่สอง
อืม
เราก็เฝ้าไว้หลุมที่สามหลุมที่สี่หลุมที่ห้าหลุมที่หกจนกระทั่งหลุมที่สิบเราก็ชนะถ้าเล่นกินตัวเลยก็คนอื่นต้องเสียลูกแก้วให้กับเรา
อืม หยุด เสียลูกแก้วเลย
ใช่ถ้าไม่
นั่นคือครบสิบครั้ง
ครับถ้ามาเล่นเป็นหลายๆคนก็อาจจะต้องคนเหลือสุดท้ายก็คนที่ชนะแล้วก็ออกไป
อืม อ่า
คนนี้ก็แข่งกันต่อไป
อ่า
เหลือคนสุดท้ายก็จะต้องเป็นลูกอยู่ในหลุมเพื่อให้เขาอื่นเขายิงออกไปให้ยิงออกไปเพื่อที่เราจดได้ยิงให้ออกไปอีก
ให้ออกไปอีก
คนอื่นก็ยิงต่อไปอีกจนกระทั่งไปไกลๆ
อืม
เขาจะต้องกลับมาที่หลุมไม่ได้
กลับมาหลุมให้ได้
กลับมาไม่ถึงเขาเมื่อกลับมาอยู่นี่คนอื่นเขาช่วยยิงต่อไปอีก
มันก็ต้องพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนที่สำคัญก็คือทุกคนต้องมีลูกแก้วเป็นของตัวเอง
ต้องมีลูกแก้วนี่ครับคือลูกแก้ว
เอาล่ะเด็กๆทุกคนเข้าใจกติกาหรือยังพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วดีลูกแก้วกันดีกว่าไป
เล่
ในสมัยก่อนผมเชื่อว่าก่อนยุคที่จะมีลูกแก้วมันต้องมีอย่างอื่น
ใช่ครับ
นะ
วิวัฒนาการจากการเล่นลูกแก้วนี่มาจากการเล่นลูกหินทำจากดิน
เอ้า
เอาดินมาตากแดดให้แกร่งให้แห้งหรือเอาดินนั้นไปเผาให้มันมีความคงทนแกร่ง
อ่ะ นั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเด็กๆนี่ก่อนที่จะมีกิจกรรมเล่นด้วยกันเนี่ยต้องเริ่มจากการที่ตัวเองต้องสร้างของเล่น
ประดิษฐ์เครื่องเล่นขึ้นมาเองเครื่องเล่นเหล่านั้นก็คือจากดินเหนียวแต่ก่อนนี้ดินเหนียวบ้านเราเยอะมากครับตามดินตามโคลนตามชายคลองตามเชิงเลนมีดินทั้งนั้น
ประดิษฐ์โอ้โห อืมอืมครับ ครับผม
ก็ปั้นดินขุดออกมาแล้วก็มาทำกันก็ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันคือไม่เอาใหญ่จนเกินไป
อืม
ได้เปรียบจริงแต่คุณก็เสียเปรียบเพราะคุณจะต้องเป็นเป้าใหญ่
เป็นเป้าใหญ่ให้คนอื่นแบบนี้เด็กๆได้อะไรบ้างครับจากการดีดลูกแก้วครับ
ได้ความพินิจพิเคราะห์
อืม
ได้การสังเกต
อืม
ว่าหนึ่งคุณควรจะทำยังไงไม่ให้คนอื่นมากล้ำกลายหรือไม่ให้มาทำอันตรายตัวเองได้
อืม
อีกประการหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำอันตรายคนอื่นเขาเราจะต้องมีความพร้อมสำหรับเตรียมการไว้
อืม อืม
เรากำจัดศัตรูออกไป
อืม
นะฮะโดยไม่ได้ทำอะไรแต่แล้วก็ให้เขาพ้นไปเฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาอยู่เฝ้าหลักของเราด้วย
อ่า
พวกอื่นก็ต้องคนอื่นก็มันก็ไม่ได้เป็นเขาก็ต้องเข้ามาเพื่อเอาชัยชนะจากตัวเราเองเพื่อเอาตัวเราออกไปเหมือนกัน
เอาเด็กๆกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เอามาแล้วลูกโอ้โห โอ้
ไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนอยู่ก่อนแม้แต่การดีดลูกแก้ว
ใช่
ก็ยังมีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมะแทรกอยู่ในนี้อีกแล้วฮะนะ
อันนี้ผมดีมากเลยครับเป็นข้อที่ควรจะต้องนำเสนอมากๆเลย่
ครับผม นี
จะทำยังไงดียังไงดี
เพราะฉะนั้น พวกเราต้องไปฟังจากพระอาจารย์ครับ
การเล่นดีดลูกแก้วมันต้องมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งเพ่งพินิจเป้าหมาย คือพูดง่ายๆว่ามันทำให้ชีวิตคนเนี่ยมีเป้าหมายไม่เป็นชีวิตสวะเฟ้งฟางเพราะฉะนั้นการเล่นพวกนี้มันจะทำให้คนเนี่ยมีทิศทางมีเป้าหมายมีจุดเพ่งมีจุดเก่งมีเล็งมีกะเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าปัญญาย่อมเกิดแก่ผู้เพ่งพินิจในกิจของตน ถ้าใครอยากเป็นคนมีปัญญา ไม่เพ่งเลยชีวิตเป็นยังไงปล่อยไปไม่มีเป้าหมายของชีวิตเลยเขาเรียกว่าชีวิตสวะ ขยะสังคมอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ชีวิตเราเนี่ยมันส่งเสริมไอ้ตัวเพ่งพินิจหัดเล่นอะไรที่มันเล่นแล้วมันเกิดการเพ่งเก่งเล็งเก่งกะดีแล้วจะทำให้ชีวิตเนี้ย จะมีคำว่านัตถิชานังอปัญญัสสะแปลว่าเป็นคนที่เพ่งพินิจจนปัญญาเกิด ถ้าคนวันวันหนึ่งปล่อยชีวิตพล่าระหว่างพล่ากับเพ่งเนี่ยมันต่างกัน ถ้าทำอะไรทำแบบพล่านกับทำแบบเพ่งเก่งเลงกะชีวิตต่างกันเยอะแยะเลยเจริญพร
สาธุโอ้โหพินิจพิเคราะห์สำคัญจริงๆดีดลูกแก้วกิจกรรมที่ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเล่นใช่ไหมนี่ครั้งแรกไหมครั้งแรกนะอ่าเพราะฉะนั้นพวกเราขอบคุณคุณลุงมืดครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
บขอบคุณครับ อ้าวขอดูลูกแก้วทุกคนหน่อ
เย้ยกสูง
ยแสดงว่าตอนนี้ทุกคนมีลูกแก้วอยู่แล้ว
มีลูกแก้วแล้ว
ก็เล่นได้สิครับ
เล่นลูกแก้วเลยใครพร้อมที่จะเล่นบ้าง อ่า
ถ้าพร้อมแล้วเล่นลูกแก้วต่อเล
เชิญ
ย